สวัสดีค่ะ ก็ชื่อแป้งนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงประสบการณ์ แล้วก็ความประทับใจที่ได้รับจากการเรียนกับสถาบัน Good Language ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องเกริ่นก่อนว่าแป้งเรียน IELTS นะคะ เรียน IELTS two skills ก็คือเป็น speaking กับเรียน writing ค่ะ อย่างแรกก็จะพูดถึง writing ก่อนนะคะ คือคอร์สเอ่อการสอน writing ของที่นี่เนี่ยคิดว่า ขอแค่คุณมีพื้นฐานแค่แบบว่าระดับเบื้องต้นนะคะ นอกนั้นเขาจะมาสอนหมดเลยว่าเอ่อ IELTS เนี่ยจะมีคำถามในรูปแบบใดบ้าง ทั้ง task หนึ่ง แล้วก็ task สอง แล้วก็สอนหมดเลยว่าเราควรจะแบบว่าตอบคำถามยังไง มี structure ยังไง คำศัพท์เอ่อ synonyms ต่างๆ เราสามารถใช้อะไรเพื่อที่จะเพิ่มคะแนนของเราให้มากขึ้นได้บ้าง เพิ่มความ complex ของภาษาเราเพื่อที่จะ up band เราให้สูงขึ้นค่ะ ซึ่งจากการเรียนที่นี่เนี่ยแป้งก็ได้มีความมั่นใจในการไปสอบมากขึ้น ได้ไปสอบอย่างที่แบบว่ารู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร ต้องดีลกับข้อสอบยังไง และสุดท้ายก็ได้คะแนนตามเป้าค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น part speaking ค่ะ เอ่อ part speaking เนี่ยแป้งส่วนใหญ่แป้งเรียนกับครูปุ่น ก็คือเรียนทางออนไลน์ เอ่อเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นคลาสซูมที่แบบว่า เออเราก็จะได้เจอทั้งแบบเพื่อนๆที่เป็น classmates ของเรา แล้วก็เจอคุณครู คุณครูคุณครูคือแบบว่าเออเข้าใจเด็กมากๆ คุณครูค่อนข้างแบบใจดี เราสามารถถามทุกอย่างครูปุ่นได้เลย คือคุณครูเขาจะเป็นครูที่พอเปิดคลาสมาอย่างแรกเลยเขาจะ เออสอนเบื้องต้นเราก่อนว่าคำถาม IELTS เนี่ยจะถามในในลักษณะไหนบ้าง ก็คือเออ speaking ก็จะมี สาม parts ใช่ไหมคะเขาก็จะแบบว่าพาเราไปไล่ตั้งแต่ part แรกจนถึงแบบ part สุดท้ายเลย แล้วก็เออสอนเราว่าเราจะดีลกับคำถามยังไง คือเออหนึ่ง pain point ของคนที่สอบ IELTS ที่น่าจะเจอกันบ่อยๆ ก็คือบางทีเราพูดได้ไม่ยาวพอ หรือว่าเราไม่สามารถที่จะแบบว่า ตอบคำถามให้สมควรกับเวลาที่เราควรจะให้คณะกรรมการได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ครูปุ่นเขาก็จะแก้ปัญหาของเราโดยการแบบว่าสอนเราว่าเราควรตอบเป็น structure แบบไหนค่ะ ซึ่งการตอบเป็น structure ตามที่เขาบอกเนี่ยมันสามารถเพิ่มเวลาในการพูดของเราได้จริง ๆ ค่ะ อันนี้คือแบบว่าจากเดิมที่แป้งเป็นคนที่ชอบพูดแบบวกไปวนมา ชอบแบบ repeat คำซ้ำเดิมๆ พอลอง follow structures ของครูปุ่นเนี่ย คือเราสามารถพูดให้ได้ถึงแบบ สองถึงสาม นาทีได้อย่างที่ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นค่ะ แล้วนอกจากนี้ครูปุ่นก็ยังช่วยแบบว่าแก้เรื่องภาษา ใช้คำศัพท์ยังไงให้แบบว่าถูกต้องให้แบบว่าศัพท์มันดูยาก ภาษาเราดูมีระดับมากขึ้น แถมยังช่วยแก้เรื่อง pronunciation ด้วยค่ะ ซึ่งส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่แป้งรู้สึกว่าประทับใจมากๆ แล้วก็สามารถ up band เราได้จริงๆค่ะ คุณครูไม่ได้สอนให้เราแบบว่าใช้ศัพท์ยากๆ หรือว่าใช้แบบว่า structures ยากๆ ในการพูดอย่างเดียว แต่คุณครูเน้นสิ่งที่เราสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่ง core ที่ IELTS เนี่ยให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยค่ะ ก็โดยรวมก็ประทับใจกับการเรียนที่ Good Language มากค่ะ ก็แนะนำเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็กำลังหาที่เรียน IELTS อยู่ค่ะ